สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะคุณครูจะมาแชร์นะคะการทำ TRANSITION นะคะหรือเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวนะคะใน PowerPoint ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาทำ TRANSITION Flash นะคะเป็นการไหลของวัตถุนะคะแล้วจะทำให้เป็นเหมือนกับ อของเหลวนะคะกำลังไหลลงมานะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้ลบกล่องข้อความที่ไม่จำเป็นออก เราจะลบให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทำการแทรกนะคะรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะคะ แล้ววาดลงไปทีนี้เราจะมากำหนดความกว้างนะคะ ของรูปร่างเป็น หนึ่งจุดห้า ทั้งสองเลยนะคะโอเค หลังจากนั้นนะคะดึงรูปนะคะทำการดึงรูปให้ยาวเกินหน้ากระดาษไปจัดให้ชิดขอบกระดาษนะคะหลังจากนั้นนะคะให้คลิกตรงนี้นะคะลากเข้ามาหาศูนย์กลางเพื่อที่จะให้ขอบนะคะมุมของรูปร่างโค้งมนนะคะได้แล้วนะคะโอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีรูปร่างนะคะเอาสีอะไรดีอ่ะคุณครูจะเอาสีสีชมพูนะคะเรามาเพิ่มตัวสีตรงนี้ได้นะคะสีชมพูนะคะแล้วให้ลบเส้นกรอบรูปร่างออกด้วยนะคะมาเลือกช่องไม่มีเส้นกรอบนะคะอ่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการ คัดลอก รูปร่างนะคะ มา แล้วให้วางชิดกันแบบนี้ นะคะ โอเค หลังจากนั้นให้เรามาแทรก นะคะ วงกลม นะคะ แล้วก็วาดลงไปเลย ปึ๊บนะคะ หลังจากนั้นให้ไปกำหนดขนาด นะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน อ่ะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราลากนะคะ วงกลมมาวางที่ปลาย ด้านล่างของ เอ่อ รูปร่างที่เราทำไว้ก่อนหน้านะคะ ให้มันปิดพอดีกันเนาะ ปึ๊บนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาทำการ เอ่อ แทรกเครื่องมือ แทรกแถบเครื่องมือด่วน นะคะ จริงๆ ถ้าเครื่องใครที่มีแล้วก็ไม่ต้องแทรกนะคะ ถ้า เอ่อ เครื่อง ใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็ทำตามคุณครูได้เลยนะคะ ให้มาที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นลูกศร ชี้ลงนะคะ อันนี้คุณครูแทรกมาแล้วสองตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกลูกศรชี้ลงแล้วก็ ไปที่ คำสั่งเพิ่มเติมนะคะ อ่า คลิกลงไปทีนี้ให้เรานะคะ หา คำว่า รวมรูปร่างนะคะ หาไม่ยากนะคะ ก็จะหาตาม ตัวอักษรเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วกดปุ่มเพิ่ม นะคะ อันนี้คุณครูเพิ่มไปแล้วมันก็จะฟ้องขึ้นมาแบบนี้นะ นี่นะคะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มตกลงนะคะ มันก็จะขึ้นมาตรงแถบด้านบนสุดของหน้าจอ นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราแทรกเครื่องมือได้แล้วนะคะ ให้เรา เลือก รูปร่างตรงนี้นะคะ แล้วก็กดชิป อ่ะ แล้วกดวงกลมตัวที่เราแทรกมาล่าสุด แล้วไปคำสั่งรวมรูปร่าง อ่ะ เมื่อเราคลิกคำสั่งรวมรูปร่างนะคะ มันก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการคัดลอก นะคะ คัดลอกรูปร่างสองตัวนี้ นะคะ Ctrl C Ctrl V ได้เลยนะคะ ให้เต็ม เนาะ ให้เต็มหน้ากระดาษ อ่า แป๊บนึงนะคะ อ่ะ เอรู้สึกว่าตัวนี้จะวางสูงไปนิดนึง โอเค ให้เต็มหน้ากระดาษแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ รูปร่างเต็ม หน้ากระดาษแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราเลือก รูปร่างทั้งหมดนะคะ Ctrl A ทั้งหมด แล้วก็ มาที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ มาที่ภาพเคลื่อนไหว หลังจากนั้นไปกำหนดการเคลื่อนไหวให้เป็นแบบ ลอยเข้าเนาะ หลังจากนั้นให้ มาเลือกที่ตัวเลือก เอฟเฟกต์ นะคะ เป็น จากด้านบนนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราได้ รูปร่างมาเต็มหน้ากระดาษแล้วนี้นะคะ ให้เราไปเลือกตรงนี้นะคะ โดยคลิกขวา แล้วมาเลือกที่เริ่มกับก่อนหน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรา ไป เปลี่ยนระยะเวลาเป็นหนึ่ง วินาทีทั้งหมดเลยนะคะ ทุกอันเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกวัตถุที่ถูกวงกลมนะคะ ทับ รวมไว้ทุกอันนะคะ ก็คือช่องที่สองนี่เองนะคะ นะคะ เปลี่ยนระยะเวลานะคะ เป็น สอง วินาที นะคะ ลองเล่นดู โอเค นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการเลื่อนเส้นระยะเวลานะคะ ให้แตกต่างกันออกไป เพื่อไม่ให้มันดูแข็ง การเคลื่อนไหวแข็งจนเกินไปนะคะ มันจะได้มีการเคลื่อนไหวที่ดู smooth มากขึ้นนะคะ อันนี้คุณครูสามารถไปกำหนดการเคลื่อนไหวระยะเวลาการเคลื่อนไหวใหม่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะไปที่วัตถุตัวที่ไม่ถูกวงกลมทับนะคะ อ่ะ แล้วเราจะมากำหนดระยะเวลานะคะ เป็น หนึ่งจุดสองห้า นะคะ เราก็ลองเล่นทั้งหมด แล้วก็คือเราสามารถเลื่อนการเคลื่อนไหวได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าช่องไหนที่มันไม่เป็นธรรมชาติเราก็สามารถทำให้ระยะเวลานะคะ เราก็มากำหนดระยะเวลาใหม่เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเร็วไปนิดนึง ทีนี้เราจะมากำหนดการเคลื่อนไหวให้มันดู smooth มากขึ้นนะคะ วิธีการที่จะทำให้การเคลื่อนไหวของรูปร่างนะคะ มันดู smooth มากขึ้นก็คือนะคะ ให้เราไปคลิกรูปร่างทั้งหมดนะคะ เลือกทั้งหมด หลังจากนั้นคลิกขวานะคะ แล้วมาที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์แล้วให้มาเลื่อนลูกศรนะคะ สิ้นสุดราบรื่น แล้วก็กดตกลง แล้วก็ลองเล่นดูอีกรอบหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงอของการเคลื่อนไหวของวัตถุในก่อนจะสิ้นสุดนะคะ มีการแบบ slow down มากขึ้น ทำให้ดู smooth มากขึ้นนะคะ หลังจากที่เรากำหนดระยะเวลาเสร็จแล้วนะคะ ของแต่ละรูปร่างเราก็จะทำการกดปุ่มเล่นทั้งหมดนะคะนะคะ เราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวของรูปร่างที่ดู smooth ธรรมชาติมากขึ้นนะคะ โอเคนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำ Flash TRANSITION การเคลื่อนไหวของรูปร่างในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอนะคะ กดการนำเสนอสไลด์ดูว่าถ้าเราทำให้มันเต็มหน้าจอ มันจะเป็นลักษณะยังไงนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปการทำ TRANSITION Flash ของเราวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ